วันนี้มีสกุชชี่ออกมาใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นสกุชชี่ของ cutiecreative Candy Shop นะคะ รูปร่างเป็นแบบนี้นี่เอง ออกมาก่อน iBoom อีกนะคะ ตัดหน้าเลยนะคะ ตอนที่พี่แกะซองออกมานะ ก็ตกใจนิดนึงที่ตัวมาร์ชเมลโล่นี่มันใหญ่กว่าที่คิดไว้นะคะ น่ารักมากๆหนึ่งแพ็คเนี่ยหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีตัวมาร์ชเมลโล่สี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวสังเกตด้านหลัง ตรงนี้จะเขียนไว้ว่า sweet แล้วก็ที่พิเศษเลยที่พี่เห็นนะในพี่ชอบมากก็คือ สังเกตไอ้ตรงมาร์ชเมลโล่นะคะ มันจะมีผงผงเป็นเหมือนผงแป้งด้วยนะคะ เพราะว่าไอ้มาร์ชเมลโล่ของจริงอ่ะมันจะต้องมีผงแป้งแบบนี้นะคะทำให้เวลาวางติดกันแล้วมันจะแบบมันจะไม่ติดอะไรอย่างนี้เขาก็ทำออกมาเหมือนจริงมากเลยนะนี่พี่จะลองบีบจากข้างนอกถุงให้ดูก่อนนะคะ นี่น่ารักมากๆ เดี๋ยวจะลองแกะดูเลยนะย่า อันนี้ซื้อมาจากร้านน้องพิซซ่านะคะ ราคาห้าร้อยสี่สิบบาท มันออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ โอ๊ย อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ นี่มันเห็นไปมันจะมีผงติดอยู่ที่มืออย่างนี้นะคะ นี่ อ่า นี่เป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวพี่จะลองออกมาให้หมดเลย มาร์ชเมลโล่สี่สีนะคะ น่ารักมาก มีอันใหญ่ ถ้าเป็นของจริงนี่น่าจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองเอามาบีบดูเล่นๆนะคะ ว่าสีไหนมันจะสโลว์กว่ากัน เป็นแพ็คเดียวกันเนี่ยค่ะ มันนุ่ม มัน มันให้ความรู้สึกเหมือนมาร์ชเมลโล่จริงๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าที่ตัวมาร์ชเมลโล่ของทุกอันจะมีเป็นลายเส้นของ cutiecreative อยู่ทุกอันเลยนะคะ นี่มี cutiecreative นะคะ อืม ก็จะสโลว์ประมาณนี้นะคะ น่ารักมากเลย นี่เป็นแบบนี้นะคะ มาร์ชเมลโล่น่ารักมาก เขาทำออกมาเหมือนจริงมากเลยนะคะ ทั้งน้ำหนักความรู้สึกการจับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มาร์ชเมลโล่ของ cutiecreative ที่ออกมาใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ อันนี้พี่ซื้อจากร้านน้องพิตต้านะคะ ใครสนใจก็ไปตามซื้อกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ